ครับก็เป็นความท้าทายในประเด็นเรื่องของเทคนิควิธีการครับในการประกอบสร้างเทคนิคจิตรกรรมสีน้ำมันนี่นะครับเพราะว่าในส่วนของ คอนเซปต์ในความคิดนะครับในเรื่องคุณธรรมศีลธรรมแล้วก็ในส่วนของคอนเทนต์เนื้อหาก็เป็นเรื่องสงครามเรื่องของกองทัพเนี้ยผมก็ต่อยอดมาจากผลงานชุด Manifest Destiny นะครับแต่ในครั้งนี้ก็เลยคิดว่าเพราะฉะนั้นไอ้โจทย์ที่มันจะท้าทายได้ก็คงเป็นในส่วนที่สามก็คือเรื่องของเทคนิควิธีการนะครับที่ผมอยากคิดกระบวนการบางอย่างเพื่อให้มันเฉพาะเจาะจงหรือแสดงลักษณะบางอย่างที่เป็นตัวแทนของความเป็นกองทัพของทหารอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะเป็นส่วนนี้ครับ ครับก็เป็นการตีความจากลักษณะกายภาพนะครับที่เรามองเห็นความเป็นกองทัพความเป็นทหารอย่างเงี้ยครับ ลักษณะกายภาพอย่างเช่นเราเห็นเป็นชุดคำสั่งถูกไหมครับการบุกการยึดการยิงการถอย จะให้ยิงใครหรือไม่ยิงใครทิ้งระเบิดตรงไหนความเป็นทหารก็คือต้องทำตามอย่างเดียวใช่ไหมครับ ผมก็เลยออกแบบกระบวนการทางจิตรกรรมของงานชุดนี้ ให้ล้อไปกับลักษณะกายภาพของกองทัพพวกนี้ครับอย่างเช่นเราออกแบบวิธีการปาดเกรียงในครั้งเดียวคือเป้าหมายของการปาดไม่ใช่เพื่อสร้างความสมจริงตามต้นแบบ แต่เราออกแบบลักษณะปาดเกรียงเพื่อให้มันทีเดียวจบ ปาดไปตรงไหนปุ๊บมันไม่เป๊ะตามนั้นก็ก็ต้องปล่อยแล้วเราก็ไปตรงอื่นต่อเพราะมันเหมือน วิธีการพวกนี้มันก็มาล็อกตัวเราด้วยนะครับ หรือขั้นตอนในงานที่มันเป็นจำนวนหลายๆชิ้นนะครับในแต่ละชิ้นก็จะไม่มีอารมณ์เฉพาะมันมีการเดินตามมันจากชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองก็ต้องเดินตามชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สามก็ต้องเดินตามชิ้นที่สองชิ้นที่หนึ่งไปเรื่อยๆ ขั้นตอนมันถูกล็อกไว้แล้วว่าในชุดนี้แม้จะมีเป็นสิบกว่าชิ้นแต่มันก็มีขั้นตอนที่ซ้ำกันตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ มันไม่ได้มีชิ้นไหนที่มีอารมณ์เฉพาะในตัวของมันทุกชิ้นทำตามกันแล้วก็จบเหมือนกัน ก็เป็นภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ จุดเริ่มต้นมันก็ไม่ได้มาของมันลอยๆนะครับชุดนี้ก็คือมันเป็นการคิดต่อเนื่องมาจากผลงานเดี่ยวในครั้งที่แล้วนะครับคือชุด Manifest Destiny เนี่ย ชุดนั้นว่าด้วยเรื่องสามประเด็นหลักๆครับก็คือ ความคิดที่ว่า ชนชาติตัวเองหรือความเป็นสีผิวของตัวเองเนี่ยเหนือกว่าชนชาติอื่น ประเด็นที่สองคือลัทธิชาตินิยมประเด็นที่สามก็คือ เขาเชื่อว่ามีสิทธิไป ลุกรานพื้นที่อื่นได้มาเป็นของตัวเองอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในงานครั้งที่แล้วมันพูดทั้งสามอย่างในครั้งนี้ผมเลยคิดต่อเนื่องจากนั้นก็เลยมาเจาะแค่ประเด็นเรื่องไอ้ การลุกรานพื้นที่ผลงานชุดนี้ก็เลยสนใจประเด็นเจาะไปที่แค่เรื่องความเป็นกองทัพความเป็นทหารที่มันแพร่อยู่ทั่วโลกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้น ที่มันคิดต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้ว ส่วนประเด็นที่มันทำให้ชุดนี้มีความคิดที่อยากจะทำค้นเรื่องนี้มากๆก็คือมันก็เป็นประเด็นในเรื่องสถานการณ์โลกใช่ไหมครับที่มันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนอกจากพื้นที่ในยุโรปที่มีประเด็น ในปีที่ผ่านมาหรือสถานการณ์ล่าสุดมันก็เริ่มแพร่ไปหลายๆมุมทั่วโลกแล้วผมก็เลยคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ผู้คนควรตระหนักหรือตัวผมมันก็มีความสะเทือนใจมาถึงตัวผมนะครับก็เลยคิดว่า ประเด็นนี้น่าจะขยายความต่อแล้วก็เจาะลงไปให้ลึกลงเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะเริ่มจากเนื้อหานะครับก็คือประเด็นที่ทำให้สนใจภาวะความเป็นกองทัพหรือทหารเนี่ยเพราะรู้สึกว่าในความเป็นกองทัพหรือทหารเนี่ยมันมีภาวะบางอย่างก็คือเรียกว่าความขัดแย้งทางศีลธรรมก็คือ ที่อธิบายไปก่อนหน้านี้เรื่อง ในเมื่อมีชุดคำสั่งมามันก็มีแค่ต้องทำตามใช่ไหมครับ แม้ว่าคำสั่งนั้นมันอาจจะ ขัดแย้งกับคุณธรรมบางอย่างในใจแต่มันก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ผมก็เลยคิดว่างานชุดนี้เลยจะเจาะไปที่กลุ่มคนกลุ่มเดียวพอนะครับก็คือทหารเพราะฉะนั้นอพอได้โจทย์มาแล้วว่าเราจะทำเกี่ยวกับกองทัพหรือทหารก็เลยมาตีความต่อในเรื่องของเทคนิคเพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้นะครับก็เลย ตีความเทคนิคผ่านภาวะความเป็นทหารที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่ามันคือชุดคำสั่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลี่ยงไม่ได้ ก็เลยออกแบบกระบวนการทางเทคนิคที่ มันต้องทำตามแล้วมันก็ จบในครั้งเดียวไม่มีสิทธิ์เดินออกนอกกระบวนการพวกนี้งานชุดนี้ก็คือใช้วิธีตักเกลียงครับ แล้วก็ป้ายไปครั้งเดียวแล้วก็จบไม่ว่าปลายทางของภาพหรือในฟอร์มของทหารแต่ละคนเนี่ยจะเหมือนจริงหรือไม่เหมือนจริงมีความสมจริงมากแค่ไหนอันนั้นไม่ใช่เป้าหมายของเทคนิคนี้แต่เทคนิคคือมันมาล็อกตัวผู้สร้างก็คือตัวผมเนี่ยก็คือล็อกให้ทำตามขั้นตอนนั้นนะครับอันนี้คือ แนวคิดหลักของชิ้นนี้ส่วนมันนี้ก็มีประเด็นย่อยเข้ามาในงานก็คือจะสังเกตมันจะเป็นรูปแผนที่โลกนะครับแล้วก็ผมก็คิดอย่างตรงไปตรงมาก็คือเหมือนแผนที่โลกเนี่ยมันก็มีแต่ความเป็นเขม่าเป็นควันหมดแล้วเออ ส่วนที่วาดทหาร เป็นสีลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนของพื้นน้ำทะเลผมก็คิดว่าเหมือน แค่ไหนถึงจะพอใช่ไหมคุณต้องไปรุกรานทั่วโลกเลยใช่ไหมคุณต้องถมทะเลจนเต็มแล้วใช่ไหมมันมันถึงจะสนองความต้องการบางอย่างได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นประเด็นที่แทรกอยู่ในเป็นสัญลักษณ์ที่แทรกอยู่ในงานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จากแรงบันดาลใจในงานชุดก่อนหน้าแล้วก็จากบวกกับสถานการณ์โลกใช่ไหมครับงานชุดนี้ก็เลยเป็น ภาพที่เกิดขึ้นจริงใน ปาเลสไตน์นะครับ เป็นภาพเมื่อปี สองพันสิบห้า คือเป็นเด็กคนหนึ่งกำลัง พยายามเขวี้ยงก้อนหินใส่ รถถังนะครับของอิสราเอลอย่างเงี้ย ผมก็เลยมาตีความต่อจากสถานการณ์ในเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ช่วงนี้ครับก็คือ ผมเปลี่ยนจากชุด เด็กคนเนี้ย ให้เป็นชุดนอนลายทางเหมือนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็คือชุดในค่ายกักกันนะครับที่ที่ชาวยิวอยู่ในค่ายกักกัน ก็คือกำลังเหมือนจะตีความว่า คนปาเลสไตน์ตอนนี้ก็คือเหมือนกำลังจะโดนล้างเผ่าพันธุ์เหมือนกันก็เลยย้ายชุดจากตอนช่วงสงครามโลกมาไว้ในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งสถานการณ์ในตอนสงครามโลกนั้นนะก็คือชาวยิวเป็นคนกำลังจะโดนล้างเผ่าพันธุ์แต่ตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันก็คือ พวกเขาเองก็กลับมากระทำสิ่งเดียวกันอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นเอาสองช่วงเวลามาประสานกันด้วย ชุดอันนี้ครับ แล้วก็มีการเหมือนให้กำหนดมุมมองของผู้ชมไปนิดนึงก็คือเหมือนผู้ชมมายืนหน้างานเนี่ยครับก็อาจจะเหมือนยืนอยู่ข้างหลังเด็ก เรามองไปข้างหน้าก็เจอรถถัง เราหันกลับมามองข้างหลังก็เจอทหารกับลูกกรงมันก็เหมือนภาวะที่ เราไร้ทางหนีเหมือนกันมัน เด็กคนนี้ก็ไม่มีทางไปต่อเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ในผลงานนอกจากจะมี เรื่องตีความภาวะความเป็นทหารใช่ไหมครับความเป็นกองทัพ ผมก็ กลับนึกถึงอีกฝั่งด้วยก็คืออาจจะเป็นตัวผมเองเนี่ยหรือก็คือคนทั่วไปใช่ไหมครับก็เลยจำลองคิดว่า ถ้าสถานการณ์มันรุนแรงถึงที่สุดจริงๆมันจะเป็นยังไงก็ผมก็เลยจำลองสถานการณ์ถึง ความเป็นระเบิดปรมาณูครับอยู่มันก็เกิดขึ้นจริงๆภาวะของคนที่ยังใช้ชีวิตประจำวันอยู่เนี่ยครับแล้วมันก็ต้องหายไปภายในเสี้ยววินาทีอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกโมเมนต์ตรงนั้น ชีวิตประจำวันที่ต้องเจอกับภาวะที่มันรุนแรงสุดขีดของความเป็นสงครามนั่นก็คือความเป็นระเบิดปรมาณูเนี่ยครับชุดนี้ก็เลยใช้สีซ้อนแสงสีที่เป็นความเป็นวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยครับ ส่วนร่องรอยการเย็บผ้าก็อาจจะตีความถึง ความเป็นบาดแผลความเป็นร่องรอยที่เมื่อมันเกิดบาดแผลขึ้นแล้วมันประสานยังไงมันก็อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าเดิมนะครับก็เป็นบาดแผลเป็นปมในใจอะไรต่างๆ ครับก็เป็นคงเป็นความคิด เรียบง่ายมากครับก็คือคงเหมือนสื่อศิลปะชนิดอื่นๆนะผมขอยกตัวอย่างสื่อภาพยนตร์แล้วกันครับที่หลายๆครั้งหนังเกี่ยวกับสงครามใช่ไหมครับสงครามโลกสงครามเย็นสงครามเวียดนามอะไรต่างๆมันก็ ผู้สร้างก็ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อให้กระตุ้นความรุนแรงนะครับแต่ก็ทำมาเพื่อ anti-war เนี่ยให้เห็นผลกระทบของสงครามที่เออมันมันก็น่ากลัวมันมีความสยองมีความหวาดหวั่นมีความเศร้าบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นงานชุดนี้ผมก็คงมีวิธีคิดคล้ายๆกันก็คือสร้างภาพพวกนี้ขึ้นมาเพื่อให้เห็นเพื่อกระตุ้นถึงภาวะพวกนี้แหละครับที่ ผมก็ไม่ได้ชื่นชมสิ่งพวกนี้แต่มันก็ต้องนำเสนอผ่านภาพที่มันก็ต้องมีเทคนิคที่มีความดุดันบางอย่างแต่ก็ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นความรุนแรงหรืออะไรเป็นที่นิทรรศการที่ก็ตั้งใจทำสุดตัวครับก็อยากให้ มาชมผลงานจริงๆเนาะเพราะบางทีเห็นเห็นจากในภาพถ่ายครับมันก็ไม่เห็นผิวงานจริงๆ เพราะฉะนั้นไอ้ความพิเศษของงานชุดนี้ก็อาจจะอยู่ที่นี่ครับเทคนิควิธีการที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วมันมีความเฉพาะเจาะจงมีความ คิดกระบวนการบางอย่างเพื่อสื่อสารออกมาเพราะฉะนั้นอยากให้มาชมผลงานจริงๆกันครับ